ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องชวนชมจันทบุรีนะครับ เราได้ของทุ่นแรงมาช่วย ทำไม่ได้ ของทุ่นแรงนี่อาจจะ หลังยอกได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ราก2 ปีครับ ยาวมาก ตัดทอนไปแล้วปีหนึ่ง ทีหนึ่ง สมควรจะลงกระถาง120แล้วครับ แต่มันลงไม่ได้ เพราะไม่มีกระถางครับ จำเป็นจะต้อง อาจจะ ลงกระถางเม็ดเหมือนเดิมครับแต่ยกสูงครับ โอ้ เหนื่อยเอาเรื่องครับ